สวัสดีค่ะ สาวบ้านหันพ่อกำนันแฟนเพจพี่น้อง มื้อนี้ พี่อิงเฮ้ยมาดามสิพามาเก็บผักบุ้งเพราะว่ามื้อนี้มีมือกล้องพิเศษก็เลยอยากกินผัดผักบุ้งพี่อิงซื้อปลาเค็มมาอยากกินผัดผักบุ้งซั่นเด้ เลยสิมาหาเก็บผักบุ้งท้องตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยพี่น้องเนี่ยยอดซ้ำนี้พอบ่ฮึเนี่ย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 เห็นบ่ จิ้ม จิ้มอันนั้นพี่น้องเอ้ยจิ้มส้มตำยอดอัวอัวงามงามเนี่ย เนาะงอมงามอวบอวบนี่ล่ะเนี่ยพี่น้องเนี่ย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 จะว่ามาว่าพี่อิงว่าอัน นั่นเด้อ อากาศร้อนหลายก็เลยต้องมาตัดแต่เช้านี่ก็บ่เช้าปานใดเด้พี่น้องเนี่ยเอายาวๆจักหน่อยเนาะเออเดี๋ยวเราไปต่อ ปูนปูนแม่ปูนนาเฮาพุ่นละพุ่นน่ะ วานเถอะเก็บไปสิพาเก็บมื้อเนี่ย พี่น้องจ๋า อันใหญ่ๆอันเก็บแล้วก็ไป อันล้างแช่น้ำยาเนาะ แช่น้ำยาไว้ให้มัน น้ำยาล้างผักนี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยเนี่ย เอาเดี๋ยวเฮา ตบไปจักหน่อยเดี๋ยวเฮาย่างไปพุ่นบัดทีนี้เนาะ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวค่อยไปต่อช่วงพุ่นเด้อพี่น้องมันมีสองสี อันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้ยอดสีขาววังนึงนั่นยอดสีแดงเนาะ ผักบุ้งนาเนี่ย มันอีเป็นนี่เด้อเนี่ย เข้ามาใกล้ๆน้องหลาเนี่ยมาซูมเอาเอาอันนี้มัน เนี่ยมันเป็นยอดสีขาวๆจังซี่ค่ะ อันนี้ผักบุ้งนาเนาะ ผักบุ้งบ้านๆเฮานี่ล่ะเนี่ย ที่จริงมันมีอันเขาเฮ็ดเป็นธุรกิจได้พี่อิงเห็นนะเขาเฮ็ดผักบุ้งนี่ล่ะ ผักบุ้ง นานี่ล่ะ ไว้ถ้าจิ้มส้มเนี่ยเขาเฮ็ดเป็นแปลงใหญ่แล้วเขาก็ตัดขาย แต่ว่าอันนี้บ่ได้ตัดดอกมาตัดอยู่นาซุ้มเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เนาะอันบ่ได้ปลูก ก็มาตัดเนี่ยผักธรรมชาติพื้นบ้านพี่น้อง อันพี่อิงสิเอาไป ผัดกับปลาเค็มค่ะ เนาะเนี่ย อันยอดอัวอัวนี่อ่อนอ้วยรวยเด้นี่พี่น้อง อัน เนี่ยค่ะ เนาะ เนี่ยตัดไป เพราะว่า คันซื้อเขากินก็หลายบาทมาที่นี่เฮามาแล้วเฮาได้มาบ้านเฮาแล้วเห็นบ่ ยอดนี่ยอดสีแดงเนี่ยค่ะ ยอดแดงกับยอดขาว ถ้าสมมุติว่าเขามีน้ำดีๆเด้อพี่น้อง ผักบุ้งยอดสีขาวเนี่ย เขาก็สิเอาไปแกงเทโพเด้คันเขามีน้ำดีๆนะ แต่ว่าอันนี้ มันเป็นแบบ ธรรมชาติเนาะมันขึ้น เดี๋ยวยามเขาไถนาน่ะยามเขาเฮ็ดนาเขาก็สิ ไถทิ้งพี่น้องเนี่ยหมองเนี่ยพี่อิงก็เลย มาเก็บพี่อิงอย่าไปผัด เอาย่างไปเรื่อยเฮา ย่างไป เก็บไปเรื่อย ค่ะ เบิ่ง โอ้ย มีความสุขหลาย แต่ว่าพี่น้องเอ้ย พี่อิง แดดฮ้อน อันแดดนะฮ้อนคักฮ้อนแน่ คือสิทนบ่ไหวดอก คันอีไห้กลับมาอยู่เฒ่าแล้ว ก็คิดฮอดบ้านเจ้าของอยู่อังกฤษพุ้นละบาดเนี่ย แต่ว่าแดดมันฮ้อนคัก อืม ตัดเอาไปจากยาวๆเราค่อย เราค่อยไปนั่นเอานะ ยอดอ้วลัว <laughs> รู้จักบ่ละอ้วลัว เด็กน้อยสมัยนี้รู้จักคำว่าอ้วลัวบ่ ยอดหนึ่ง จั่งซี้ ยอดหนึ่งยอดแดง ยอดแดงยอดขาว เนาะ เขาถืกฝนค่ะ เขาช่วงเนี้ย เขาถืกฝนแล้วเขาก็เลยแตกขึ้นมาใหม่ๆ ยอดขาวๆนี่พี่น้องนะนะ ผักธรรมชาติ อันปลอดสารพิษ นี่ เราก็เก็บเอา เห็นปะ ได้อย่างหลายค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อันคนไทยให้เพิ่นกับมื้อนี้เพิ่นวันหยุด เพิ่นเลยมาเป็นตากล้องให้พี่อิงซั้นแหละ ก็เลยว่าโอ้ย พาไปเก็บผัก ไปถ่ายคลิปให้แหน่อีไปเก็บผักบุ้ง คันนี้มาคนเดียวกะ กะเทอะกะเทินเดี๋ยวก็ถือกล้องถือนั่นถือนี่ซั้นดอก เนี่ย เอา จากหน้าที่ระบุ ตากล้องก็ได้
ห้า
อืม เอาเบิ่ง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 เอาอีกจักหน่อยก่อนเนาะ จักหน่อยก่อน นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะ โอ้ย สะอ่อน เอาเดี๋ยวเราไปมุมพุ่นนี่ล่ะ อันนี้วางไว้นี่ก่อน นี่มันถ่ายเอา ถ่ายเอายอดยอดให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยจ้ะ จ้ะ อืม พุ่นน่ะ ยอดงามคักสะอ่อนนำบ่เนี่ย อยู่ในกล้องคือสิเห็นงามคักแท้ พุ่นน่ะ อื้อ โอ้ย แล้วก็ไปแช่ แช่น้ำไว้โดนจากโดนโดนจากน้อยเด้อพี่น้อง ให้ ให้ดินให้อิหยังมันหลุดออกไป อันเฮาจั่งอีเอาไปผัดน้ำมันซั้นแหละ เฮาต้องแช่น้ำล้างให้มันดินตามใบตามหยังมันออก แต่ว่าถ้ายามนั่น ถ้ายามฝน ถ้ายามฝนนะ ถ้ามาเก็บยามฝนพี่อิงขอเตือนนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อเก็บผักน้ำ น้ำทองนาเนี่ยไปกิน มันมีไข่ปิ่งให้เฮาแช่ แช่น้ำไว้โดนๆค่ะ แช่น้ำล้างผัก ถ้าเป็นไปได้กะ มันมีน้ำยาล้างผักก็ซื้อมาโลด อย่าเสียดายตังค์ซื้อน้ำยาล้างผักนะมาไว้ถ้าล้าง มันสิล้างพวกไข่ ไข่อันปิง มันมีปิงเนาะน้ำมูเนี่ย เพราะฉะนั้น ฝากไว้พี่น้อง เอา เดี๋ยวจังใด มาติดตามกันในคลิปใหม่ เพราะว่าคลิปนี้พี่อิงกะอีเอาฝากไว้แค่นี้ สาวบ้านหันพ่อกำนันแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเป็นสาวชาวนา ลูกสาวนา สาวบ้านหันพ่อกำนันแฟนเพจมักก็กดไลค์ชอบก็กดแชร์ด้วยค่ะเด้อจากไปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ลืมมันวะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยลืมถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งวิวทองไฮ่ทองนาพูนเด้อสุดไปสวนบักพร้าวพูนหลังคาฟ้าๆนั่น
ถ่ายบรรยากาศ
เป็นห้วยเด้อพี่น้องพูนน่ะห้วย เนี่ยเนี่ยห้วย นี่ละพี่อิง มาบ้านพี่อิงก็มาอยู่ติดไฮ่ติดนาบ้านบ้านแม่พี่อิงนะคะ ก็เลย ก็เลยได้มีผักบุ้งนากินนี่ละพี่น้อง ค่ะ นี่ละศาลาบ้านหันเบิ่งเกิ้งนี่เด้อทางเขาบ้านหัน กันผู้ใดมาอยากมายามพี่อิงก็มานี่ล่ะค่ะ บ้านหันสีคิ้วเด้อพี่น้องเด้อก็อีจบคลิปแล้วล่ะพี่น้องผักบุ้งผักหยังก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะค่ะ พี่อิงสิจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา อันนี้ก็ ต้นมะพร้าวนี่สวนพี่อิงนี่ปะที่นี่ เห็นบ่ นี่ให้พี่อิงนี่ต้นมะพร้าวนี่ค่ะ นี่ล่ะสวนพี่อิงเนาะ ก็สิย้อนแสงจักหน่อยค่ะบ่เป็นหยังเนาะพี่อิงก็สิไปมองให้เบิ่งเรื่อยๆ ค่ะ นอกนั้นก็ อันเป็นชาวบ้านเนาะที่ชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ เอาล่ะพี่อิงก็ให้เบิ่งท้องไร่ท้องนาของบ้านนอก สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ ฝากไว้แค่นี้ละพี่น้องจ๋านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากลมเย็นๆสวยๆยามเช้าไปให้จ้าหวัดดีจ้า